สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้มาเอาคอม PC มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปชมกันเลย นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าเคส Tsunami รุ่นอะไรวะ Galaxy G13 Void นะฮะ ก็พัดลมก็จะวิ่งไฟแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าประกอบ ไปให้ ลูกเขานะครับ เรียนนะครับ เรียนออนไลน์นั่นเอง ซึ่งเป็นกระแสมากช่วงนี้นะครับ โรงเรียนหลายโรงเรียนหยุดเรียนและให้เรียนออนไลน์ พ่อแม่ก็ต้องมาซื้อคอมให้ลูกไปเรียนนะครับผม ชุดนี้นะครับจะมีสเปค ต่อไปนี้ 1 เลย power supply เห็นอยู่นะครับ 700 วัตต์ ถามว่าทำไมเป็น on board แต่ทำไมใช้ 700 วัตต์นะครับ เพราะเขาเผื่ออัพการ์ดในอนาคตนะครับ ลูกค้าเขาต้องการแบบนี้นะครับ ไม่บูลลี่ ไม่มูลี่ ไม่ดราม่าอะไรทั้งนั้นนะครับ จัดตามงบและของที่มีณวันนั้นนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลย power supply Silverstone 700 วัตต์ 80 พัทนะครับ CPU AMD Ryzen 5 3400G นะครับ RAM 16 GB 8 GB 2 ตัวนะครับ บัส 2666 เป็น Kingston HyperX สีดำนะครับ บอร์ด Gigabyte A320 S2H V2 นะครับ ใส่ M.2 ด้วยนั่นในสีน้ำเงิน เป็น SSD M.2 NVMe ของ WD Blue นะครับ 250 GB ตัวนี้speed 2004 นะครับ หน้ากล่องเคลมไว้ แต่ test จริงไม่รู้เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เป็น ตัวเคสนั่นเองนะครับผม มีหลายๆคนนะครับสอบถามมาว่าพัดลม AMD เนี่ย เราจะเอาโลโก้มันขึ้นไปยังไงนะครับ มันจะมีน็อต2ตัว ข้างหลังนี้นะครับ ขันออกก่อน แล้วก็งัดกรอบมันออกมา แล้วก็ค่อยขัน น็อต4ตัว ที่ยึดกับซิงค์นะครับ หันให้มันขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็ใส่นี้เข้าไป แค่นี้นะครับผม โอเค มาเข้าเรื่องกันต่อ ตอนแรกว่าจะใส่การ์ดจอ 1650 Super ไปด้วยนะครับ แต่ว่าลูกค้าบอกขอลองใช้ onboard ก่อนและกัน ใช้ไปสักพักแล้วเดี๋ยวมาใส่การ์ดจอนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ทางร้านเราจัดเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับผม สังเกตว่าบางเครื่องก็เรียบร้อย บางเครื่องก็ไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ แล้วแต่งานด่วนงานเร่งนะครับ โอเค เราไปดูสเปคที่จอภาพกันเลยนะครับ จอตัวนี้ก็เป็นของลูกค้านะครับ ประกอบพร้อมจอนะครับ เป็น LG 21.5 นิ้ว 75 Hz AMD FreeSync นะครับ เข้าคู่กันเลย นี่กับชุด AMD จอก็ AMD FreeSync นะครับ โอเค เราไปดูสเปคกันก่อน นี่ ซูมเข้าไป AMD Ryzen 5 3400G ตัวนี้ TDP 65 วัตต์นะครับ 12 นาโนเมตร 4 core 8 thread นะครับ ตัวนี้บูตอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ มันจะขึ้นให้เมื่อไหร่ ไปดูสเปคเอาแล้วกันตรงนี้นะครับ ดูบอร์ดดีกว่านะครับ Gigabyte A320 MS2HV2CF โห ชื่อยาวไปไหนนะครับ Memory นะครับ DDR4 16 กิกนะครับ บัส2666 นะครับ อันนี้มันยังขึ้นไม่เต็มเนาะ สงสัยยังไม่ได้เปิด XMP นะครับ เดี๋ยวไปเปิดใหม่นะครับ กราฟิกจะเป็น Radeon RX Vega 11 นะครับผม ตอนนี้ถูกแชร์มา2กิกนะครับ Vega 11 เพื่อนๆหลายคนยังงงว่าสเปคมันเป็นยังไงเนาะ Vega 11 นี่ เรามาดูกันนะครับ Vega 11 สเปคเป็นแบบนี้นะครับ 14 นาโนเมตร งงไหมครับ แต่การ์ดจอเป็น แต่ CPU เป็น 12 นะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องงง Shader 704 นะครับ เยอะพอสมควรเลย พอๆกับ อะไรนะ 750 950 เลยนะเนี่ย คอนะครับ แต่ว่าคงแรงไม่เท่าหรอก อาจจะไล่ๆตูดนะครับ แรม2กิกนะครับ bus width 128 บิต GPU clock เข้า 1,400 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้น่าจะเพิ่มเป็นอีกนะครับ น่าจะเพิ่มได้อีกถ้าเรา อะไรนะใส่แรมบัสสูงกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ลูกค้าเขา fix มาแบบนี้ ไม่ใช่ fix หรอกครับของมันมีตามนี้ นะครับ ว่าเขารีบใช้ด้วยถ้าไม่รีบก็จะได้ตัวสูงกว่านี้นะครับแล้วก็เพิ่มงบไปอีกสักหน่อย โอเค นะครับสำหรับใครที่จะนำไปประกอบใช้งานนะครับ ก็ จัดตามก็ได้นะครับ ราคานะครับราคาขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่และก็วันเวลาที่เราไปสอบถามเขานะครับ แต่ถ้าใครอยากสั่งกับผมนะครับก็ทัก inbox ร้านเข้ามาได้เลย ก็ ไว้คุยรายละเอียดกันนะครับว่าจะรอของกี่วัน มีของอะไรบ้างนะครับบางทีมันอาจจะได้ไม่ตรงตามสเปคที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ นะครับก็ สำหรับคนที่อยากได้คอมไว้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเบาๆนะครับหรือว่าใช้เรียนแบบสเปคประมาณเครื่องนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ พูดคุยกันได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับอยู่ที่ความพอใจของคนซื้อและคนขายนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วพามาดูแค่นี้แหละนะครับไม่ได้มาแกะมา test อะไรวุ่นวายขนาดนั้นเพราะว่ามาแค่รีวิวให้ดูนะครับ หากใครชอบอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหากใครดูแล้วเยอะๆยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub ให้ด้วยนะครับเพราะว่าอยากถึงพันแล้วนะครับผม ก็ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย